สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถไถ MU 5501มานำเสนอ1คันครับ ตัวนี้เป็น MU 501นะครับน่าจะมารถปี60หรือ61นี่แหละครับ ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ 595,000 บาทครับ 595,000 บาทมีใบมีดหน้าแล้วก็มีผานหลังให้1พวงนะครับนะ สภาพสวยๆอย่างนี้ก็ไป 595,000 บาทนะครับ ยางหลังก็สวยเลยครับ สะดือก็ไม่เคยปั่นเลยครับคันนี้ครับ ด้านหลังสวยมากครับ ตูดเติดไม่มีรอยผุเลยครับ กระทะล้อก็ยังเดิมๆอยู่ครับครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 ท่านใดไม่มีเวลามาดูก็สามารถโอนมัดจำมา 10,000 บาทครับรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินครับสตาร์ทแล้วลองขับดูครับสตาร์ทเลย ครับนิ่มมากครับคันนี้ครับ 595,000 บาทไปมีเดินหน้าไวครับมีผานให้1พวงอยู่ด้านนู้นนะครับไม่ได้ใส่มามันเข้าไปไม่ได้นะไปเลย ครับ นิ่มมากครับคันนี้ครับ 595,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้300กิโลแรกครับมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับคันนี้ครับ สวยๆนิ่มๆเลยครับคันนี้ครับ ไม่มีเวลามาก็โทรมาโอนมัดจำมา10,000ครับรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินนะ คันนี้เอางี้ครับส่งให้ฟรีเลยนะครับส่งให้ฟรี ทั่วประเทศเลยครับ ครับ โอเคถอยยางมาครับถอยยางมา โอเคครับพอคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ